หลายคนมาถามผมว่า อยากจะเริ่มธุรกิจ ครับ อาจารย์ดำรง แล้วผมจะเริ่มต้นทำยังไงดีครับ ผมก็ต้องตอบไปว่า แล้วพี่มีความรู้อะไรบ้างล่ะครับ นะครับพี่ทำสิ่งที่พี่รู้ครับ คืออย่าไปทำอะไรที่เราไม่รู้เรื่องนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เลยว่า มีคำถามแบบนี้เยอะมากเลยนะครับสัมมนาครั้งหนึ่งที่มีคนมาฟังเป็นพันๆคนอย่างเงี้ย แต่ละคนก็มีธุรกิจ หลากหลาย ซื้อมาขายไปบ้างทำไร่ทำสวน ขายผักบ้างทำธุรกิจส่งออกบ้างทำเฟอร์นิเจอร์ทำคอมพิวเตอร์ทำกราฟิกบ้างนะครับผมก็ต้องตอบอย่าง ให้เข้าใจว่าถ้าเกิดคุณจะเริ่มธุรกิจอะไรเนี่ย คุณจะต้องทำอย่าง ฉลาดครับ ก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาว่าเริ่มธุรกิจอย่างฉลาดนะฮะมีกฎยี่สิบข้ออยู่ในนี้ครับ กฎยี่สิบข้อนี่ประมาณ สี่ห้า หน้านะครับแต่ที่เหลือก็เป็นเป็นเรื่องอื่นๆนะฮะจะขอเล่ากฎยี่สิบข้อนี้ให้ฟังนะครับ ข้อที่หนึ่ง ในการสร้างธุรกิจของตนเองเนี่ยหนึ่งจงมีความฝันเป็นของตนเองครับ เพราะว่าความฝันเนี่ยเป็นเสมือนเป้าหมายนะครับความฝันเนี่ยทำให้หลายๆคนเดินหน้าความฝันเนี่ย ทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นนะครับความฝัน สำหรับบางคนเนี่ยเป็นเหมือนไฟสองทางนะนะครับเราอยู่ในที่มืดๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินไปทางไหนนะครับก็มีแสงไฟปลายอุโมงค์นะครับก็ทำให้เราเดินไปถูกทางนะครับ จริงๆแล้วมีก็เพื่อที่จะให้เราลงมือทำนะหากบางคนมีความฝันแล้วไม่ลงมือทำก็ก็ไม่รู้มีไปทำไมนะครับก็นอนเล่นดีกว่านะความฝันคือความหวังครับความฝันคือสิ่งที่ทำให้เราเดินหน้านะครับ หลายคนหวังว่าจะมีชีวิตให้ดีขึ้น หลายคนหวังว่าจะมีครอบครัวมีความสุขหลายคนฝันว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปต่างประเทศหลายคนฝันว่าจะมีบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมหวังว่าอนาคตจะดีขึ้นอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้อยากจะมีรถคันใหม่มีบ้านหลังใหม่อยากจะมีบ้านที่มีสระว่ายน้ำอยากจะมีห้องนอนเผื่อลูกๆไอ้สิ่งเหล่านี้แหละเราเรียกมันว่าความฝันแล้วก็ความหวังนะนะครับคือมนุษย์จะอยู่ด้วยความหวังนะบางคนใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆโดยที่ไม่รู้ตัว ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้างฉันตื่นขึ้นมาฉันอยากจะทำอันนู้นอันนี้นะครับก็ว่าไปเรื่อยบางวันไม่อยากทำอะไรเราก็นอนอยู่เฉยๆนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด วิธีการง่ายๆนะครับเขียนเป้าหมายในชีวิตหรือว่าความหวังหรือว่าความฝันอันเนี้ยเขียนลงไปในกระดาษ เอ สี่ กระดาษเล็กๆก็ได้ติดไว้ที่หน้าตู้เย็นติดไว้ที่ประตูบ้านติดไว้ที่หน้าห้องน้ำติดไว้ที่ ในห้องน้ำเวลาเรานั่งห้องน้ำแล้วเราก็มองมันนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ย ตอนฉันอายุสามสิบฉันจะต้องมีแบบนี้ให้ได้ตอนฉันอายุสามสิบห้าฉันจะต้องมีแบบนี้ให้ได้ตอนฉันอายุสี่สิบฉันจะต้องมีแบบนี้ให้ได้นะครับก็คือเขียนไปเรื่อยๆครับนะครับแล้วแต่ตามอายุของท่านนะฮะ ความฝันเหล่านี้จะทำให้อนาคตท่านดีขึ้นความฝันเหล่านี้จะทำให้เราตั้งหน้าตั้งตา ทำงานมากขึ้น ความฝันเหล่านี้จะทำให้เราขยันเรียนมากขึ้น ความฝันเหล่านี้จะทำให้เราขยันทำงานมากขึ้นจะทำให้เราใฝ่รู้มากขึ้นจะทำให้เราตั้งใจสร้างผลงานให้ดีขึ้นนะครับ ผมเองก็มีความฝันนะครับมีความฝันว่าอยากจะเขียนหนังสือเนี่ยให้ได้หนึ่งร้อยเล่มนะครับเขียนหนังสือดีๆให้ได้หนึ่งร้อยเล่มนะฮะ ผ่านมาห้าปีกว่าๆนะครับผมเขียนไปแล้วห้าสิบสองเล่มนะครับก็มีความฝันของผมนะผมก็ยังจำได้อยู่เสมอระลึกมันอยู่เสมอครับ